คลิปนี้ นะครับ ลุงผอ.จะพาพวกเรา ย้อนรอยนิราศพนม อีกตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ว่าถึง ปากหานนะครับปากหาน ซึ่งอยู่เหนือจาก วัดพนม มาหลายเชี่ยวนะครับมาหลายเชี่ยวที่ ซึ่งเจ้าคุณเกศ นะครับอดีต เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ประพันธ์นิราศพนมไว้ตั้งแต่ 2502 นะครับ ซึ่งปีนี้ 2564 นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อ ก็ จะให้ดูบรรยากาศ นะครับ ที่ท่านเจ้าคุณบรรยาย ไว้ตั้งแต่ปี 2502 เนี่ย กับปัจจุบัน ริมคลอง มันอยู่ยังไงเพราะสมัยก่อนนิราศ ที่ท่านเจ้าคุณเกศท่าน ประพันธ์ท่านใช้เดินทางโดยทางเรือนะครับโดยทวน ลุ่มน้ำคลองศกขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ วัดท่านที่อยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี สมัยนั้น มาตามแม่น้ำตาปีแม่น้ำพุมดวง แล้วขึ้นคลองศก นะครับ จนถึงบ้านศก ตำบลโกศก อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่ง ปัจจุบันก็ อยู่ บริเวณ แถวๆนั่นแหละนะครับกินเนื้อที่อยู่เป็นที่ตั้ง ของอุทยานแห่งชาติโกศก นะครับ ซึ่ง เช่นเคยนะครับ หลวงพ่อก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากอาอ้น ในคลิปนี้เรื่องการถ่ายภาพ นะครับ อาอ้นหรือบรรลือศักดิ์เรืองชัยน้องชายคนที่สี่ ของหลวงพ่อ นะครับเจ้าของสวนเกษตรลำบาง ซึ่งมี ได้จัด เป็นสวนเกษตรเป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับ ซึ่งมีหลากหลาย นะครับมีหลากหลายพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ นะครับ ซึ่งในตอนนี้ท่านเจ้าคุณ ท่านได้ประพันธ์ในนิราศพนมไว้แบบนี้นะครับ ถึงปากหานย่านนี้มีกำหนด ว่าทางรถไฟผ่าน สะพานข้าม เขากรุยทางวางหมุด เป็นจุดงาน รถจะข้ามเมื่อใดไม่รู้เลย จากชุมทางทุ่งโพโยกโยมา พอถึงท่าขนอนหยุดนอนเฉย ขออีกครึ่งถึงพนมจะชมเชย ถ้าหากเลยไปพังงา ก็น่ารัก หวังว่าการรถไฟคงไม่ทิ้ง ที่ประวิงก็เพราะเห็นเป็นอุปสรรค ถ้ารถผ่านย่านนี้คงดีนัก สิ่งเป็นหลักสินทรัพย์นับอนันต์ วัตถุดิบแดนป่าพนาสาร เหลือประมาณทั่วท้องข้องเขตขัน มีแร่ไม้หลายอย่างต่างพัน คนคอยหันเข้าจอง แต่ต้องนาน คงจะได้ระบายคนพลเมือง ที่แน่นเนื่องอยู่กรุงยุ่ง 200,000 คนคนไทยใหม่เกิดมา ในเวลา1 ปีที่คำนวณ ครับก็เราเริ่มซึ่งสมัยนี้มีสะพานก็เรียกสะพานทหารข้ามคลองถก นะครับ จาก ถนนสาย 401 ไปถึงทับปุดนะครับ เรามองจากสะพานทหารไป นะครับมองไปไกลๆ นั่นแหละซ้ายมือสุดนะครับก็คือ ปากหานนะครับปากหาน นี่คือ คลองถกนะครับ คลองถก อยู่ในพื้นที่ ของอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหมู่ที่6นะครับตำบลพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่ง เป็นพื้นที่ของ ผู้ใหญ่ อภิศักดิ์สุขเกิด นะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ ครับ อันนี้ก็สะพานข้ามเรียกสะพานทหาร นะครับ ซึ่ง มีถนน คอนกรีตลาดยางอย่างดีนะครับคอนกรีตอย่างดีเข้าไป อันนี้เรามาทางรถดูนะครับทางรถยนต์นะครับคอนกรีตอย่างดีตอนนี้ผู้ใหญ่อภิศักดิ์ทำโครงการให้เป็นแหล่งพักผ่อนแหล่งออกกำลังกาย นะครับ ฟื้นฟู หนองหาน นะครับหนองหานเมื่อกี้ก็คือปาก เข้าหนองหานนี่แหละนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยหนองหานนี้เป็น เขาเรียก เป็นหนองน้ำนะครับ ซึ่งเป็นแหล่ง ที่ มีทั้งหวายทั้งผักกูดทั้ง สัตว์น้ำเยอะแยะไปหมดนะครับหอยกุ้งปูปลา นะครับหวายเขาเรียกหวายสนิมหรือว่าหวายกินยอดได้แล้วก็ต้นหวายก็ได้ เยอะแยะนะครับเป็นแหล่ง น่าศึกษาเหมือนกันสมัยก่อนนะครับ เป็นรกแต่ว่า นะครับ อันนี้ก็คือ มองไปจากถนนนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่อภิศักดิ์สุขเกิด ได้ทำเป็นแหล่งออกกำลังกายแหล่งพักผ่อน ของหมู่บ้าน ปรับรื้อ นะครับพัฒนา มีถนนรอบนะครับ ได้ออกกำลังกายได้รอบ เพื่อให้เป็นโบนัส ของชาวบ้านแถบนี้ นะครับซึ่งก็คิดเป็นผู้ใหญ่ ไฟแรง อีกท่านหนึ่งนะครับในการ เป็นจิตอาสาช่วยพัฒนา นะครับสละทั้งกำลังทรัพย์กำลังกาย และก็ใจด้วย นะครับ ก็ได้ภาพมาน้อยนะครับให้ดูภาพ ถึงเป็นหนองน้ำก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีนะครับ โชคดีโชคดีและโชคดีทุกคน ครับก็อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ
ให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ลุงผ.อ.ด้วยนะครับ